โอเค สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาเจอกับ GBULE Channel นะครับผม ซึ่งวันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับ โดเนท นะครับผม โดเนท เวลาผม stream แล้วน้องอยาก โดเนท ให้ขึ้นชื่อนะครับผม ก็วิธีทำก็คือน้องก็สมัคร น้องต้องมี Gmail ก่อนนะครับผม เป็น Gmail ของตัวเองเลย แล้วก็น้องสมัครไปเลยนะครับ น้องก็สมัครไปเลย น้องก็กรอก สร้างบัญชีใส่อีเมลเข้าไป ใส่ password เข้าไปนะครับผม เดี๋ยวผมจะใส่มั่วๆดู <laughs> มันต้องใช้เบอร์โทรจริงด้วย ประมาณนี้เลย โอเค ขั้นตอนต่อไปคุณต้องมีโทรศัพท์นะครับผม แล้วก็หมายเลขบัตรประชาชนของคุณด้วยนะครับผม ซึ่งของผมนี่สมัครหมดแล้ว กลัวว่ามันจะเข้าไม่ได้ อ่ะ ลองมั่วดูนะ อ่ะ ลองมั่วดู ชื่อจะเป็น ฮะ โอเค เบอร์มือถือก็ใส่เบอร์เรานะ สมัครมั่วไม่ได้นะ ซึ่งอันนี้ผมมั่วดูว่าได้หรือเปล่า แล้วมันจะขึ้นแบบนี้นะครับผม มันจะขึ้นแบบนี้ แล้วก็รอข้อความจาก เนี่ย เจ้า OTP มันจะส่งข้อความมาให้ 6 หลัก แล้วเราก็ใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็มาเปิดบัญชีนะครับ โอเค ไปในส่วนถัดไปดีกว่า ส่วนถัดไป โอเค มาในส่วนถัดไป อันนี้คือล็อกอินมาใน Wallet ของผมนะครับผม โอเค ในการที่เราจะสามารถ เขาเรียกว่าอะไรอะ โอนได้ เราต้องใส่ รหัสตรงหลังบัตรประชาชนด้วยนะ โอเค นี่คือการยกตัวอย่างนะครับผม ก็นี่ อันนี้เราก็ใส่นี้ไป แล้วก็ใส่รหัสข้างหลังไปด้วย ในข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับ โอเค ผมก็สอนไม่เก่งหรอกนะครับ ก็ลองไปทำดูนะครับ ในวิธีการโอน ให้น้องๆใส่เบอร์โทรที่น้องๆต้องการจะโอนนะครับผม อันนี้ผมมั่วอีกแล้ว ประมาณนี้ จำนวนเงิน 50 นะครับผม แล้วก็ข้อความตืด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 ประมาณ 1 บาทก่อน อ๋อ 10 บาทเหรอ โอเค 10 บาทก็ได้อะ เอาต่อไป ถ้ามันโอนไปก็ไม่เป็นไร ไม่พบบัญชี wallet สมมติถ้ามันพบก็คือได้อะประมาณนั้นเลยนะ ลองดูนะฮะ โอเค สำหรับผู้ที่มีบัญชีนี้แล้ว ก็ตามลิงก์ต่อไปเลย โอเคครับ ก็นี่ก็เป็นลิงก์สำหรับ โดเนท ตอนผม stream นะครับผม อันนี้ก็คือ กรอกรหัสบัตร Truemoney นะฮะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ จาก Wallet ก็ได้หรือจากเซเว่นหรือตามร้านค้าที่เขาขายบัตรทรูนะฮะ โอเค วิธีซื้อบัตรทรูนะฮะ ก็กดที่ซื้อบัตรเงินสด Truemoney เลือกติ๊กเลย สมมุติน้องจะซื้อบัตรทรู50นะครับ เนี่ยก็กรอกเบอร์น้องไป แล้วก็รหัสบัตรทรูจะเข้าเบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ หรือจะส่งให้คนอื่น ก็แล้วแต่น้องนะครับผม ก็ประมาณนี้นะ โอเค แต่คุณต้องมียอดเงินด้วยนะ ถึงจะโอนได้ โอเค ในส่วนต่อไปนะครับ วิธีการโดเนทนะ น้องก็เขียนเนี่ย ก็ใส่รหัสไป แต่ถ้ามั่วมันก็ไม่ได้นะ สมมติมั่ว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 13 หลัก โอเค ใส่ชื่อน้องไป สมมติผมใส่จีบูของผมไป โอเค จีบู ฮะ จีบู Channel นะ ข้อความ donate ให้แล้วนะครับ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็น้องก็กด donate ไป สมมุติ 50 บาท ให้ใส่อีเมล รหัสผ่าน และจำนวนเงินของน้อง ก็ใส่ไป เพื่อที่จะลิงก์บัญชีของน้อง บัญชี wallet เนี่ย โอเค นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มา ในส่วนของ wallet กันบ้าง ในส่วนของ wallet นะฮะ ตอนแรกมันเป็นอย่างนี้ใช่ปะ ให้น้องกดคำว่า to wallet นะครับผม แล้วก็ขั้นต่ำบริจาค 10 บาท ก็มันน่าจะมีให้ติ๊กอ่ะ อ๋อ ก็เขียนชื่อไปนะ เอาอีกรอบหนึ่ง จีบู donate ข้อความที่น้องพิมพ์มันจะไปขึ้นหน้าดู ตอนพี่ได้รับ donate จากน้องนะฮะ ก็เหมือนนักสือที่เขา donate wallet มาให้บ่อยๆนะครับ ก็ประมาณนั้นเลย โอเค donate ก็เหมือนกันนะฮะ 50 ก็ว่ากันไป ก็รหัสผ่าน ID โอเค ID มั่วๆไปนะ ประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลย แล้วก็กดเข้าสู่ระบบ แล้วก็เดี๋ยวมันก็ชำระให้ โอเคเนาะ ถ้าไม่เข้าใจก็ไม่รู้เหมือนกัน พี่ก็สอนไม่เก่ง <laughs> โอเค ผมจะพยายามหาข้อมูลมาให้ โอเคครับ วันนี้ก็ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมนะฮะ ไปก่อน บ๊ายบาย ฝันดี บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ <laughs>